สวัสดีเพื่อนๆสายเลือด นักลงทุนคริปโตเคอเรนซีทุกคนทุกท่านนะครับผม กลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับ Cryptueng นะครับก็นะครับ สวัสดียามสายแล้วก็ วันสบายๆวันฝนตกนะครับ แต่ตลาดนี่ดูดูท่าจะไม่สบายนะครับก็ แดงเถือกนะครับตอนนี้ บี ที ซี ร่วงลงมานะครับก็จากที่ผมให้กล่องเมื่อวานนะครับว่า มีสิทธิ์ที่จะ sideway นะครับ มีสิทธิ์ที่จะ sideway ตรงนี้นะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย แรงซื้อไม่มาเลยไม่มีปัจจัยอะไรให้ หลายๆคนช้อน หลายๆกลุ่มช้อนช้อนขึ้นได้ดังนั้นเนี่ย ผมก็จะลบนะครับ ผมจะลบตรงนี้ไปนะครับแล้วก็ ลบจุดสนใจไปก่อนนะครับตอนนี้ เรามาโฟกัสตรงนี้นะครับ โซนข้างล่างนี้แล้วนะครับผม ซึ่งถ้ามองใน time frame มันนะเพื่อนนะ อันนี้เส้นอะไรเนี่ยเดี๋ยวลบก่อน <laughs> ถ้าดูใน time frame มันนะครับตรงนี้มันเป็น demand ของ time frame มันเลยนะครับผม ก็ มันเป็นเหตุผลที่ ที่ที่ที่กราฟลงลงมาใช้โซนนี้หนึ่งครั้งนะครับหนึ่งครั้ง อันนี้ดูในเดือนนะเพื่อนๆนะ แล้วก็พุ่งขึ้นไปได้ เพราะอะไรเพราะตรงนี้มันมี คนรอซื้อโซนคนรอซื้อเยอะนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย เขาซื้อหมดหรือยังนะครับถ้าเขาซื้อไม่หมดนะครับการลงมาครั้งนี้นะจะเป็นการซื้ออีกรอบ นะครับ อาจจะไม่ใช่กลุ่มลงทุนกลุ่มเดิม อาจจะเป็นกลุ่มใหญ่กลุ่มใหม่กลุ่มใหญ่และใหม่ เพื่อรอรอตรงนี้อยู่แล้วนะครับ รอตรงนี้อยู่แล้วดังนั้นเนี่ย ผมมองว่า ตรงนี้แข็งนะครับตรงนี้แข็งโซนตรงนี้แข็งเพราะอะไรเพราะมันเป็น demand ของ time frame ใหญ่ก็คือ time frame มันนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราดูแบบนี้เรารู้เลยว่ากลุ่มใหญ่เขาเล่นกันแค่นี้เพื่อนๆนะ เขาเล่นกันแค่แค่โซนนี้แหละ สองจุดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย การที่เราไล่ซื้อข้างบนมามันมันเกิดจาก การที่เราเก็บเป็นสินทรัพย์นะครับผมอืม ก็ให้มองเป็นแบบนี้นะครับสำหรับ Bitcoin เนี่ย ถ้าไม่คิดมากเนี่ยผมก็ไล่เก็บมาแหละนะครับแต่ตอนนี้กระสุนหมด <laughs> ลงมาโซนที่สำคัญเนี่ยกระสุนหมดแต่ก็ไม่มีใครรู้ไงเพื่อน มันอาจจะย่อมาตรงนี้แล้วขึ้นไปได้ตรงนี้เราถึงต้องต้องมาวิเคราะห์กับตัวเองอีกทีว่าการลงทุนของเราเป็นแบบไหนนะครับ คือเรา all in ไปจุดเดียวหมดหรือยังนะครับหรือ หรือว่าเรามีอีกช็อตหนึ่งตรงนี้นะครับ หรือ มันจะร่วงลงไปข้างล่างได้ไหมก็ได้นะครับผม นะครับ แต่ผมมองว่า มูลค่า Bitcoin เนี่ย <coughs> อย่างต้นทุนการการขุดเหมือง Bitcoin นะเพื่อนมันอยู่ประมาณ สองหมื่น สองหมื่นเอ็ด นะครับถ้าร่วงเกินกว่านั้นเนี่ยมันมันดูไม่ดี มันดูไม่ดีสำหรับ Bitcoin นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยยังไงผมก็มองว่าถ้าสมมุติว่า เดี๋ยว สองหมื่น สองหมื่นหนึ่งพัน อยู่ตรงไหน ประมาณนี้เหรอ ตอนนี้ประมาณ สองหมื่น นะครับ ตรงนี้มันมีแนวรับข้างล่างอยู่หนึ่งเส้นนะครับ ประมาณ หนึ่งหมื่น โอ้ย ต่ำกว่า สองหมื่น ด้วยซ้ำนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าลงลงมาเนี่ย เดี๋ยวมาดูในนี้ ขอดูในวีคแป๊บหนึ่งนะครับ ในวีค ในวีคมีตรงนี้อีกจุดแต่นะครับ ก็ให้มองเป็นจุดสนใจไว้ก่อนนะครับ โอ้ กล่องกว้างเหลือเกิน จุดสนใจกว้างเหลือเกินนะครับ อันนี้ อันนี้เป็นอีกกล่องในกรณีที่มองนะครับ เส้นนี้ประมาณเท่าไหร่ ประมาณ สองหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อย เส้นนี้ประมาณ สอง สองหมื่นหกพันสามร้อย นะครับ อืม ความจริงนะ ผมไม่อยากให้หลุด สองหมื่นแปดพัน เลยนะเพื่อนๆ แต่ผมมันเป็นแค่ความคิดผมนะครับ ดังนั้นเนี่ย อ่า เราก็ต้องมามองว่าจุดตรงไหนที่เราจะ สมมุติว่าคนยังไม่มีของนะครับ กล่องนี้หนึ่ง ไม้หนึ่งนะครับ กล่องนี้ไม้สองนะครับ ได้ไหม ถ้าลงมาอีกนะครับ เกินตรงข้างล่างเนี่ย ไม้สาม ได้ไหมนะครับ เพราะว่าตรงนี้ก็มีโซนอยู่นะครับ ตรงนี้ประมาณ หนึ่งหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อย ตรงนี้ หนึ่งหมื่นหกพัน โอ้ ไม่อยากจะคิดเลย หลักหมื่นเนี่ยมัน ผมว่าไม่ถึงหรอกนะครับ มอง มอง มองโซน โซนที่หนึ่งไว้ก่อนนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย เราแค่มีแผนในการลงทุนนะเพื่อนนะ ก็เหมือนพีระมิดนะครับ ที่ผมเขียนให้ดูนะครับ ไม้หนึ่งกี่เปอร์เซ็นต์นะครับ ไม้สองกี่เปอร์เซ็นต์นะครับ ไม้สามอาจจะหนักหน่อย เพราะว่าลงมาลึกนะครับ เนี่ยมันคล้ายๆการถัวเหมือนกัน แต่ว่าการขึ้น ถ้ามันเด้งขึ้นไปอ่ะ เราจะคืนทุนไวนะครับ แต่ แต่ความคิดผมนะ สำหรับ บางคนนะครับ บางคนไม่คิดมากก็เท่าๆกันไปนะครับ แค่แบ่งไม้เฉยๆว่า เนี่ย สามสิบสามจุดสามสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ หรือว่าจะเป็นสี่ส่วน บางคนจะมีสี่ส่วนนะเพื่อนนะ เออ ถ้าลงมาข้างล่างเนี่ย โซนเนี้ย ก็อาจจะได้เห็นโซนที่สี่ สำหรับ บี ที ซี นะครับ วันนี้ให้มองกันไกลๆก่อนนะครับเพื่อนนะ กรณีแบบ worst case นะครับ ความเป็นไปได้แบบสุดๆของมันนะครับ อาจจะแบ่งเป็น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของพอร์ตนะครับ อืม ก็ ก็อยากให้เพื่อนๆนะครับ ดูกันแบบนี้นะครับ นี่มันเป็นการลงทุนนะครับ มันไม่ใช่การพนันนะครับ การลงทุนเนี่ยคือการรักษาทุน แล้วก็การมีแผน แผน แผนการของเราอะว่าเราจะทำอะไรเวลามันร่วงนะครับ แต่นักลงทุนส่วนใหญ่เขาไม่ได้มีแค่พอร์ต บี ที ซี นะเพื่อน เขาจะมีทอง บี ที ซี หุ้นนะครับ ส่วนใหญ่นะครับ แล้วก็บางคนอาจจะมีทั้งสี่อย่าง อาจจะเป็นพันธบัตรหรือว่าเงินดอลลาร์นะครับ คือการลงทุนมีหลากหลายนะครับ ยิ่งคริปโตนี่ก็หลากหลาย แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นผมอยาก มาโฟกัสที่คริปโตนะครับ ก็มาดูกันนะครับ มาดูข่าวกันก่อนนะครับว่า เมื่อคืนนะครับ ความจริงตรงนี้มันแดงนะ Bitcoin นะครับ แต่ตรงนี้อันนี้มันเรียลไทม์มันก็ขึ้นมา มันก็เมื่อคืนน่ะร่วงนะครับ เนี่ย ความสัมพันธ์ของของ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย กับ Bitcoin เนี่ย มันยังล้อตามกันอยู่นะครับ แต่ไม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะเพื่อนนะ มันจะตามกันอยู่ ส่วนใหญ่มันตามกัน แต่ แต่ทั้งนี้มันไม่ได้แบบ ขึ้นลงเท่ากันเป๊ะอะไรประมาณนี้นะเพื่อนนะ มองเป็นความสัมพันธ์กันนะครับ ก็พาดหัวข่าวว่า โอ้โห เมื่อคืนก็ร่วง เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ร่วงนะครับ เนี่ยเห็นไหมเพื่อน ล้อตามกันไหม แล้วก็ Bitcoin ก็ร่วงนะครับ ต่ำกว่า สามหมื่น แล้วนะครับ เนี่ย ไอ้ตัวนี้อะไร อันนี้ อันนี้เขาบอกว่านักลงทุนรายใหญ่ ทั่วโลกนะครับ สูญเสียเงินมูลค่า หนึ่ง ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐนะครับ ใน สาม วันที่ผ่านมา ก็ไม่แปลกใจนะครับ เพราะว่าหุ้น หุ้นร่วงมา สาม วัน สาม วันเลยมั้งนี่ ร่วงแล้วก็ทำให้ บี ที ซี เนี่ย ก็ร่วงมาเรื่อยๆนะครับ อืม ก็มอง มองตอนนี้ให้สังเกตในโซนตรงนี้ก่อนสำหรับ บี ที ซี นะครับ ผมมองว่าตรงนี้แข็งอยู่ ตรงนี้แข็งอยู่โซนในเนี้ย เพราะว่าถ้าหลุดเกิน สองหมื่นแปดพัน เนี่ย มันไม่งามจริงๆ เพื่อนๆ เออ เนี่ย เห็นไหมเพื่อนๆ มัน มันถ้าดูในเดย์อะ เริ่มมีแรงซื้อแล้วนะครับ เริ่มมีแรงซื้อแล้ว ขอดูใน time frame เล็กหน่อยนะครับ <laughs> แหกกฎเล็กน้อยนะครับ อืม โอ้โห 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 อ่า ถ้าใน time frame พฤติกรรมของ day อีกทีนะครับ ผมมองว่า จะต้องร่วงมาอีก อีกสักหัวหนึ่งนะครับ แล้วให้เราสังเกตนะครับ ตรงนี้ time frame หนึ่งชั่วโมงนะเพื่อนๆนะ time frame หนึ่งชั่วโมง ผมว่ามีร่วง อีก อีกหัวหนึ่งนะครับ อืม ก็เดี๋ยว เดี๋ยวมาสรุปกัน มาดูกันนะครับว่าวันนี้จะปิดอะไร ปิดเขียว ปิดแดงนะครับ ผมอยากให้ปิดเขียวมากเลยนะครับ เพราะว่ายังไงก็ นักลงทุนส่วนใหญ่อาจจะเล็งก็ได้ว่าตรงนี้มันถูกนะครับผม ซึ่งพรุ่งนี้มันก็จะมีข่าวอีกตัวที่สำคัญเป็นกล่องแดงของอเมริกานะครับ เวลา หนึ่งทุ่ม ครึ่งนะครับ ก็ ประกาศนะครับ อืม เขาเรียกว่าอะไรอะ ซี พี ไอ Data นะครับ เป็น ดัชนีราคาของผู้บริโภค ก็คือราคาของข้าวของเครื่องใช้นั่นแหละครับ ที่ว่าสมมุติว่ามันมีราคาแพงขึ้นเนี่ย หรือว่าแพงยังแพงอยู่เงี้ย เขานักลงทุนก็ยังมองว่า ไอ้ค่าตรงเนี้ยก็จะบอกได้ว่า เอ้ย เงินเฟ้อยังมีอยู่นะนะครับ แล้วก็อาจจะ วิเคราะห์ไปอีกก้าวหนึ่งว่า เฮ้ย เฟดเนี่ย ถ้าเขาจะขึ้นดอกเบี้ยเนี่ย ศูนย์จุดห้า นะครับ ไม่พอ ไม่เพียงพอนะครับ เขาอาจจะนักลงทุนมองว่าอาจจะเป็น ศูนย์จุดเจ็ดห้า ไปเลยก็ได้นะครับ ดังนั้นเนี่ย การที่เงินนะครับ ได้ออกจาก Bitcoin ส่วนหนึ่งเนี่ย หรือว่าออกจากหุ้นส่วนใหญ่นะครับ ผมมองว่า พวกนี้แหละ เงินพวกนี้แหละ เขากู้ธนาคารมานะครับ ซึ่งมีหลายๆคนถามผมมาว่า เอ้ย ทำไม เออ อ่า เฟดจะขึ้นดอกเบี้ยหุ้นก็ร่วงอะไรก็ร่วงนะครับ ก็สังเกตนะครับ มันไม่ใช่ร่วง อย่างเดียวนะครับ ทองก็ร่วงลงมา แต่ทองเนี่ยค่อยๆร่วง เพราะว่ามันเขาอาจจะเป็นการแบบ ค่อยๆเล็ม เล็มขายออกมานะครับ น้ำมัน น้ำมันนี่เกี่ยวกับสงครามอยู่เนาะ ก็ ก็มีร่วงเล็กน้อยนะครับ ส่วนตัวเนี่ยผมจะมาโฟกัสที่ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย กับ NASDAQ ซึ่ง ซึ่งเป็นตลาดของอเมริกาเป็นหลัก เพราะว่าอย่างน้อยเนี่ย บี ซี เนี่ยเราก็เทรด กับ มันอาจจะเป็น ยู เอส ดี ที ก็จริง แต่มันเทียบกับดอลลาร์นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ทองเทิงอะไรที่เทียบกับดอลลาร์เนี่ยมันก็มีผลกันหมดที่เราเทรดกันอยู่เนาะเพื่อนเนาะ แล้วก็ อ่า นะครับ มองว่านะครับยังไม่จบเนาะ ก็มาต่อว่าทำไมนะครับ คือเฟดจะขึ้นดอกเบี้ยแล้วเงินออกจาก หุ้นออกจาก Bitcoin คือพวกนี้มันเป็นสินทรัพย์เสี่ยงนะครับ มันไม่เหมือนทองคำนะครับ ทองคำก็ร่วงเล็กน้อยนะครับ แต่ว่าสินทรัพย์เสี่ยงพวกนี้จะไปก่อนเลย ในกรณีที่นักลงทุนส่วนใหญ่เนี่ยกู้เงินธนาคารมา อาจจะได้ดอกเบี้ยต่ำๆเนี่ยมาลงทุนพวกนี้แล้วก็ได้ผลประโยชน์ดีขึ้นนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยการที่เขากู้มานะมันไม่ใช่แค่สิบล้านนะครับ มันเป็นร้อยล้านพันล้าน ดังนั้นเนี่ยถ้าขึ้นดอกเบี้ย ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ อ่ะขยับไปเป็น ศูนย์จุดเจ็ดห้า ล่ะ มันต่างกันแค่ ศูนย์จุดสองห้า เองนะครับ แต่โดยรวมมัน ศูนย์จุดเจ็ดห้า หรือว่า หนึ่ง บาทเงี้ย ระดับพันล้านเนี่ย ขึ้นดอกเบี้ย หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เนี่ยถือว่าเยอะนะครับ มูลค่าต้นทุนก็เพิ่มขึ้น ดังนั้นเนี่ยนักลงทุนอาจจะเอาออกมาจากหุ้นหรือว่า Bitcoin ก่อนนะครับ เพื่ออะไร เพื่อ เพื่อให้ stand by นะครับ ในการ รอ รอฟังผลประกาศอีกที confirm นะครับ ว่าเขาขึ้นดอกเบี้ยเท่าไหร่นะครับ ส่วนตอนนี้เนี่ยถามว่าหุ้นราคาถูกไหม ถูกนะครับ ผมก็อาจจะเป็นอีกส่วนหนึ่งที่ทำให้เมื่อวานนะครับ ที่ทำให้ บี ที ซี ร่วงลงมาได้ก็อาจจะมาจาก ยู เอส ที ก็ได้นะครับ ที่ผมเกริ่นไว้วันก่อนที่มันเริ่มหลุดแพ็กลงมาเล็กน้อยเมื่อวานเนาะ แต่เนี่ยมันหนึ่งวันผ่านมาเนี่ยมัน มันปิดลงมาแบบ เหลือโอ้ประมาณนี้เรียลไทม์เหลือ ศูนย์จุดเจ็ดห้า นะครับ ไม่ถึงดอลนะครับ อืม นั่น นั่นหมายความว่าคุณต้อง ใครถือ ใครถือ ยู เอส ที เนี่ย คุณขาย คุณขายออก คุณไม่ได้ หนึ่ง ดอลลาร์นะครับ คุณ คุณได้เงินแค่ ศูนย์จุดเจ็ดห้า เออ ได้เพียง เจ็ดสิบห้า เซนต์นะครับ ใช่ไหม <laughs> เออ ประมาณนั้น เพราะฉะนั้นเนี่ย มันไม่ balance กันนะครับ มันมีคนเทขายออกมา ก็ผมก็มองว่าของฝั่ง Luna เนี่ย ยู เอส ที เนี่ย อืม ก็เขา ผมมองว่านักลงทุนอีกส่วนหนึ่งก็ดึงเงินจากที่เขาฝากไว้นะครับ ดอกเบี้ยที่อาจจะได้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อปีเนี่ย ส่วนนี้เขาอาจจะกู้ธนาคารมาเหมือนกันนะครับ ก็อาจจะมีส่วนตรงนี้ที่เขาดึง ดึง ดึงเทขายออกมานะครับ แล้วก็อีกปัจจัยหนึ่งนะครับ ทาง Luna เนี่ยเขาได้ หลังจากที่ก่อนหน้านี้เขาได้สำรอง บี ที ซี เข้ามานะครับ สองครั้งนะ ผมไม่แน่ใจตัวเลขนะ แต่ว่าเขาบอกว่าเขาจะทยอย เก็บ เก็บอยู่เยอะอยู่นะเพื่อนนะ แต่ว่าเก็บไปสองครั้งละ แต่ก็ยังไม่เต็มนะ ความจริงมันต้องเก็บเพิ่ม แต่ทีเนี้ยเมื่อคืนน่ะ Luna เนี่ยต้องตัดสินใจขายออกมานะครับ ขายออกมาเท่าไหร่เนี่ย ประมาณพันล้านหรือเปล่าเนี่ย ผมจำไม่ได้ตัวเลขนะเพื่อนนะ โทษทีนะครับ แต่ แต่เยอะ แต่ขายออกมาเยอะเพื่อมามาตึง ตึงราคาตรงนี้นะครับ ที่มันหลุดเป๊กไปนะครับ ก็เขากำลังทำแก้ไขปัญหาอยู่นะครับ ซึ่งผมมองว่าถ้าสมมุติว่าแก้ปัญหาตรงนี้ได้เนี่ย ความน่าเชื่อใจของ ยู เอส ที เนี่ย ของ Luna เนี่ย ผมมองว่าก็จะมีต่อไปสำหรับนักลงทุนนะครับ อืม ก็มาลุ้นกันอีกทีก็อยากให้มัน เออ โอเคกันเนาะ ตรงนี้ลุ้นสำหรับฝั่ง Luna นะครับ ใคร ใครถือ Luna อยู่ก็ ก็ลุ้นเป็น เป็นกำลังใจให้นะครับ ส่วน บี ที ซี นะครับ ก็ไม่ต้องพูดถึงนะครับ ก็ฝั่ง Luna ก็รายใหญ่นะครับ ถือ ถือรายใหญ่นะครับ ดังนั้นเนี่ย การที่มันร่วงลงมาเมื่อคืนก็อาจจะมาจากฝั่ง Luna ที่เทขาย บี ที ซี เหมือนกันนะครับ ก็นะครับ ก็ลงมาอยู่ในโซนที่ว่าน่าเก็บอยู่ไหม ก็ ก็น่าเก็บนะครับ ก็บางคนอาจจะ จะเริ่มเก็บด้วยซ้ำสำหรับคนที่เขาวางแผนไว้นะครับ เพราะว่าไม่มีใครรู้ว่ามันจะมากล่องไหนนะ อืม ความจริงตรงนี้มัน ถ้าสำหรับผม ผมอาจ อาจจะเจียดส่วนอื่นมา มาลงสัก สักหน่อยนะครับ อืม เดี๋ยว เดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับ ผม ผม ตอนนี้ผมไม่ทำอะไรนะครับ ผมขอดูให้มัน confirm ขาขึ้นก่อนนะครับ อืม ให้มันเป็นแบบนี้ก่อนนะครับ ยก low ยก high ขึ้นไปก่อนนะครับ ตาม ตาม step อ่า แรงซื้อเข้ามาของ Dow Theory ดังนั้นเนี่ย สำหรับ บี ที ซี เนี่ย วันนี้หรือว่าที่นี้ผมอยากให้เพื่อนดูพฤติกรรมไปก่อนนะครับ ใจเย็นไม่ต้องรีบ ถ้ามัน confirm ขาขึ้นแล้วเนี่ย เราจะตามนะครับ ราคามันก็ไม่ต่างกันมากนะครับ ก็หลังจากนี้นะผมอยากให้เพื่อนๆเนี่ยมีสตินะครับ แล้วก็กลับมามองตัวเองว่า เอ้ย ที่ผ่านมาเนี่ย เราอยู่ตลาดมานานเท่าใดนะครับ มีประสบการณ์เท่าใดนะครับ แล้วเราควรจะทำอะไรต่อ เราควรจะศึกษาต่อไหม อ่า ถ้าใครสู้ผมก็แนะนำว่า ไม่ ไม่ควรเลิกศึกษาต่อใน ในด้านทั้งเศรษฐกิจโลกและการลงทุนนะครับเพื่อนๆ แต่ถ้าใครยอมแพ้เนี่ย บางทีคุณอาจจะเสียดายไปก็ได้ แต่ถ้าใครไม่ไหวก็ ก็แนะนำอย่าเพิ่งลงทุนก่อนที่เราจะมีความรู้นะครับเพื่อนๆ ก็พยายาม อ่า มาแบ่งปันแนวคิดด้วยนะครับเพื่อนๆ ก็ อย่างน้อยๆเนี่ย ในไทยผมว่ามีคนติดดอยเยอะ หรือว่าทั่วโลกก็ได้นะครับผม ขนาด Michael Saylor นะครับ ของ MicroStrategy เนี่ย ที่เขาเป็น เป็นอะไรนะ เหมืองขุด Bitcoin อ่ะ เขายังมีต้นทุนสูง สูงกว่านี้นะครับผม ก็ถ้าสมมุติว่า บริษัทของ Michael Saylor เนี่ย ที่ผมเคยได้ยินข่าวมานะ ถ้าสมมุติ Bitcoin เหลือ สองหมื่นหนึ่งพัน เนี่ย เขาจะโดน Margin Call นะครับ ก็ขาดดุลไป ก็ อ่ะ สรุปนะครับ Bitcoin นั่งทับมือกันไปก่อน รอ รอดูสัญญาณเข้ามาก่อนนะครับ แล้วก็ ขอให้เพื่อนๆโชคดีมีสตินะครับผม ไม่ใช่เราคนเดียวที่ ติดดอยแน่นอนครับ ก็ขอบคุณเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณที่ทุกคนมาติดตามผมนะครับ ก็ ขอให้ทุกคนโชคดีปลอดภัย สวัสดีครับผม